สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกัญญาณัฐ บานประสงค์ เลขที่ 27 ม.6/2 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอศาสนาซิกข์ ศาสนาซิกข์หรือศาสนาซิกข์ เป็นศาสนาสำคัญหนึ่งของโลก โดยคำว่าซิกข์มาจากภาษาสันสกฤต แปลว่าแนวทางหรือแบบแผน ศาสนาซิกข์เป็นศาสนาอินเดีย ที่มีต้นกำเนิดในแคว้นปัญจาบ ทางตอนเหนือของอนุทวีปอินเดีย ในราวคริสตศตวรรษที่ 15 โดยคุรุศาสดาองค์แรก คุรุนานัก และถูกนิยามเป็นทั้งศาสดาเอกเทวนิยมและพหุเทวนิยมค่ะ ศาสดาคือคุรุแห่งศาสนาซิกข์มี 10 ท่าน ต่อจากนั้นศาสดาที่ 10 คุรุโควินสิงห์ได้ประกาศให้ถือพระคัมภีร์คุรุกรันตสาหิบเป็นศาสดาตลอดกาลแทน และไม่มีการแต่งตั้งศาสดาต่อไปอีกยกเว้นนิกายนามธารีที่มีการนับคุรุศาสดาต่อ รายนามของคุรุศาสดาที่เป็นที่นับถือทั้ง 10 ท่านได้แก่ คุรุนานัก คุรุอังคัต คุรุอมรทาส คุรุรามทาส คุรุอรชุน คุรุหรโคพิน คุรุหรราย คุรุอรกิสัน คุรุเตบะหาดุล คุรุโกวินทสิงห์ คัมภีร์สำหรับชาวซิกข์แล้วมีคัมภีร์หลักสำคัญเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นคือคุรุกรันตสาหิบหรือคุรุกรันสาหิบ บางครั้งก็เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า อาติรันตะหรืออาติกรัน ตามการภาพจริงๆแล้วอติกรันตะแปลว่า แปลตรงตัวว่าฉบับแรกหมายถึงคัมภีร์ชิ้นแรกที่เขียนขึ้นโดยคุรุอรชุนเมื่อค.ศ. 1604 ส่วนคุรุกรันตสาหิบหมายถึงคัมภีร์รุ่นสุดท้ายที่เพิ่มเติมและรวบรวมจนสมบูรณ์โดยคุรุโกวินทสิงห์ คุรุกรันตสาหิบนั้นยกย่องให้เป็นคัมภีร์ที่เชื่อว่าจริงเสมอตลอดกาลและไม่สามารถโต้แย้งได้ อย่างไรก็ตามศาสนาซิกข์ก็มีคัมภีร์อีกเล่มหนึ่งที่ยกย่องให้ว่าสำคัญเป็นอันดับสอง คือ ทสัมกรันตะหรือตาซัมครัน นิกาย ในศาสนาซิกข์แบ่งออกเป็นหลายนิกาย แต่มีนิกายที่สำคัญสองนิกาย คือ นิกายนานักปันติ แปลว่าผู้ปฏิบัติตามของท่านกุรุนานัก ศาสดาองค์แรก ผู้นับถือนิกายนี้จะไม่เข้าปาหุนหรือล้างบาป และไม่รับกอทั้งห้าประการ 2 นิกายนิลืมเล แปลว่า นักพรตผู้ปราศจากมลทิน บางแห่งเรียกนิกายนี้ว่า นิกายขานสา หรือนิกายสิงห์ ผู้นับถือนิกายนี้จะดำเนินตามคำสอนของท่านกุรุโกวินทสิงห์ ศาสดาองค์ที่10โดยเฉพาะในเรื่องปาหุนหรือล้างชำระบาป ให้ตนเป็นผู้บริสุทธิ์ เมื่อรับกอทั้งห้าแล้วก็ใช้นามสิงห์ต่อท้ายได้ มีห้านิกายดังนี้ นิกายอุตสี หมายความว่าผู้วางเฉยต่อโลก 2 นิกายอากาลี คือผู้บูชาผู้พระเป็นเจ้านิรันดร 3 นิกายสุตตะเร คือนักพรตผู้บริสุทธิ์ 4 นิกายทิวสาธุ หมายถึงนักบุญผู้เมาในพระเจ้า 5 นิกายริมเลสาธุ หมายถึงนักบุญผู้ไม่มีมลทิน นิกายนามธารี แปลว่าผู้ตรงไว้หรือผู้เทิดทูนพระนามของพระเจ้าหรือผู้นั้นอยู่ในนามของพระเจ้าผู้นับถือนิกายนี้จะแต่งตัวขาวล้วนไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มของมึนเมาไม่กินเนื้อสัตว์ กระนั้นก็ตามนิกายอื่นๆที่มิได้กล่าวถึงในที่นี้กว่า 20 นิกายล้วนมีแต่ความแตกต่างกัน ดิฉันขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ